ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย ดอกซ่อนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แค้น ดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหินดินมาเสิร์ฟพี่ที่มีหอยจีห่อนฮอนมาป่อนนั่งเฮียง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับมิมและแนนนะคะ ในรายการ TikTagTour
วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำบุญข้างในกันค่ะ ตามมาเลย
ค่ะตามมาเลยนะคะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอ
ค่ะตอนนี้นะคะมิมและแนนจะมาทำบุญนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือ
ไถ่ชีวิตโคกระบือ เหมือน
อันนี้โคโยตี้ อันนี้โคกระบือ
เป็นการต่ออายุให้ชีวิตตนเองนะคะ
ค่ะ
ทำบุญตามกำลังศรัทธาค่ะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ตรงไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ของไทยค่ะ
ตู้ไปรษณีย์
ไปรษณีย์คือว่าณวัดท่าการร้องนี้นะคะ มีจุดบริการ
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ด้วยนะคะ รับส่งจดหมายค่ะ สะดวก
ใส่แล้วต้องไปหยอดบนตู้นู้นนะ ปีนบันไดขึ้นไป ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อนะคะ
เธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้าน
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นผี
ชนะสิชนะสิ
มาทำบุญถ้าไม่อยากเป็นผีต้องมาทำบุญ
ร้องให้จบสิ
อยากเป็นเศรษฐีต้องหมั่นแจกทาน
มาแจกทานทำบุญอยากเป็นเศรษฐี
5 บาท
ไปหยอดเรื่องค่ะ
แล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
วัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญเพื่อค่าน้ำค่าไฟให้วัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญเพื่อค่าน้ำค่าไฟให้
ใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
อยู่หน้าอยู่หน้า
ไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูจุดเด่นของวัดนี้ค่ะ ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเดี๋ยวตามมาดูนะคะตามมาดู
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ค่ะนะคะ ตอนนี้บิ๊มกับแนนได้มาอยู่จุดที่แนนบอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ อันนี้ก็คือ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่ติดแอร์ของวัดท่าการ้องนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีมาก เปิดเพลงไปสบายใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำติดแอร์ข้างในกันนะคะ
เอาเลยค่ะ
ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้
เดี๋ยวเรามาดูอะไรกันข้างในนะคะ หมูนั่งหลับ หมูนั่งหลับ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปจาก10ประเทศอาเซียนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าจะมีประเทศอะไรบ้างแล้วก็มีพระพุทธรูปอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นประเทศจากประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประเทศเวียดนาม อันนี้ประเทศพม่าค่ะ เป็นพระมหาไมยมุนีนะคะ จากประเทศพม่า แล้วก็อันนี้ประเทศ
ส่วน ฟิลิปปินส์ค่ะชอบมาก อุดมมั่งคั่ง
อันนี้ค่ะเป็นประเทศกัมพูชานะคะ นี่อันนี้กัมพูชา อันนี้เขาบอกว่าประสบโชคลาภค่ะ แล้วก็จากประเทศลาวนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสมบูรณ์พูนสุขนะคะ อันนี้เป็นประเทศสิงคโปร์ค่ะ มียศวาสนานะคะ แล้วก็พระจากพระพุทธรูปจากมาเลเซียค่ะ เป็นมีปัญญาค่ะ แล้วก็เป็นประเทศบรูไนนะคะ เป็นสุขสมปรารถนาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พระประจำประเทศไทยกันเลยค่ะ นี่ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปประจำประเทศไทยค่ะ คือพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระแก้วมรกตค่ะ
หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
ค่ะ ด้านในพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อยิ้มค่ะ ซึ่ง ข้อห้ามที่นี่นะคะ คือการขอพรอันประเสริฐนะคะ ไม่เกิน4ข้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปกราบไหว้กันข้างในค่ะ
แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะ ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำกรุงเก่าค่ะ ซึ่งข้างล่างนะคะจะเป็นแพที่แบบขายอาหารโบราณนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีจุดบริการเรือนำเที่ยวรอบเกาะเมืองอยุธยาค่ะ มีอัตราค่าบริการคนละ100 บาทค่ะ เรือคันหนึ่งนะคะ ขึ้นได้ 8 คนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนะคะ ลงไปตลาดกรุงเก่ากันค่ะหาอะไรกินกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลย
ค่ะนะคะ ตอนนี้มิ้มได้ลงมาอยู่ บนแพนะคะ คือว่าตรงนี้จะเป็นตลาดน้ำย้อนยุคสมัยตั้งแต่คงนานแล้วค่ะ มีเรือธรรมชาติมากร่มเย็นนะคะ นี่รอบๆก็จะเป็นที่ทานอาหารด้วยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแม่ค้าขายอาหาร
ขนมบ้าบิ่นข้าวเม่าข้าว น้ำพริกกล้วยลำไยกระเจี๊ยบโอเลี้ยงชาดำชานมค่ะ น้ำใบเตยน้ำมะพร้าวมีนะคะ ทานน้ำไหมคะ
ค่ะช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วก็คลิปสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ถ้าผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจที่จะมากำลังหาที่เที่ยวนะคะ เราสองคนแนะนำค่ะวัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็อย่างที่แนนบอกนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว มิมและแนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามทั้งหมด 10 คลิปนะคะ ของเรา ได้ในแฟนเพจนะคะ TikTagTour ค่ะ แล้ววันนี้มิมกับแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย